อืม อืม หวาน อืม อืม
โอ๋โชว์Zaaap Channel.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๋โชว์Zaaap Channel นะครับฮัลโหลตาใจหาวเราประเมินที่เที่ยงว่าชื่อเหลืองปั้นมู่กัวแล้วโฮโยจี นะครับวันนี้เรากินเป็นตำป่าครับแล้วก็มีไก่ อบน้ำผึ้งครับ ก็มาอบรีดน้ำมันในหม้อทอดไร้น้ำมันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราซื้อไว้ตั้งแต่ แต่กี่โมงอะตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะครับตอนอัดคลิปก็เป็นเป็นเวลาประมาณห้าทุ่มเนาะมาได้พี่น้องพักกันข่าวเราไปเหมือนเดิมครับเพื่อนเลิกงานครับอันนี้ ตำป่าเห็นไหม พี่น้องยุ่มเลยพี่น้องยุ่มเลย หืม ตำป่าวันนี้เราซื้อนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำเอง อืม เลิกกันดึกวันนะ ไก่อบน้ำผึ้งครับ อืม อืม อยากนั่งอยู่ป่ะพี่น้อง มาไหม อืม หวาน เรามาห่อ อืม สำหรับใครที่ไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อือฮึ นี่เมื่อกี้เราใส่ไก่เข้าไปแล้ว ห่อกับผักสลัด อืม หอมมาก อืม อืม ดีจัง อืม กุด ตอบโจทย์ อร่อยมาก อืม หวานน้ำผึ้ง อร่อย หาซื้อหาซื้อ อืม อืม มาเดิมครับใส่ไก่นะครับ แปะสะพี่น้อง ใส่ขนมจีน แล้วก็ตามด้วยส้มตำครับ มาได้พี่น้อง อืม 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 เสียงท้องร้อง อ๋อ หืม อ๋อ อืม มีสตอด้วย โอเค ทีนี้เชื่อบอกว่าเหมือนอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวจัดการต่อนะครับ แล้วไปเจอกันใน TikTok Live นะครับอ่าสำหรับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการชม คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับจีตกวนจู้บมอตา